แผลเบาหวานหายได้ไม่ต้องรอเน่าจนต้องโดนตัดออกนะคะ สวัสดีค่ะหมอ Rainy Wansitri ค่ะ แผลเบาหวานติดเชื้ออาจจะเป็นปัญหาของใครหลายคนค่ะ ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการเป็นโรคนี้นะคะ สาเหตุที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีโอกาสเป็นบาดแผลเรื้อรังได้บ่อย เนื่องจากว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้นจะมีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงกว่าปกติเป็นระยะเวลานานค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องโรคแทรกซ้อนต่างๆเนี่ยตามมาได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ปัญหาเรื่องของภาวะหลอดเลือดแดงเนี่ยเกิดปัญหาตีบตันนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดที่หัวใจตีบตัน หรือหลอดเลือดที่สมองหรือที่ขาเนี่ยเกิดภาวะตีบตันได้ค่ะและสามารถเกิดได้ทุกๆหลอดเลือดนะคะ ที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยทั่วร่างกายค่ะ เนื่องจากว่าน้ำตาลที่สูงในเลือดจะทำให้เกิดความผิดปกตินะคะ ของกระบวนการเผาผลาญพลังงานในระดับเซลล์ได้เลยค่ะ เกิดการสร้างสารเคมี และสารที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบตามเส้นเลือดได้นะคะ เช่นในกลุ่มของ Reactive Oxygen Species และก็ Inflammatory Cytokines นะคะ และ Advanced Glycation End Product ค่ะซึ่งจะส่งผลให้หลอดเลือดแดงนะคะ เสียความยืดหยุ่น เปราะ และฉีกขาดง่ายค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงการแข็งตัวของเลือดนะคะ ทำให้เลือดเนี่ยจับตัวกันง่ายขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำตาลที่มีปริมาณที่มากเกินไปค่ะ จะทำให้เกิดการจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดแดงตีบแคบลง เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยได้น้อยลงค่ะส่งผลให้แผลหายยาก เพราะไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงนั่นเองค่ะ ซึ่งแผลเบาหวานนะคะ มักจะเกิดที่เท้าค่ะ เนื่องจากว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ มีเส้นเลือดที่ตีบ แล้วก็เกิดอาการเสื่อมของระบบประสาทการรับรู้ความรู้สึกนะคะ ส่วนปลายค่ะ ทำให้เกิดอาการชานะคะ เมื่อเป็นแผลนะคะ ก็มักจะไม่รู้สึกตัวค่ะ ซึ่งกว่าจะรู้สึกตัวอีกทีนั้น แผลก็ได้ลุกลามไปมากแล้วนะคะนอกจากนั้นนะคะ ระบบประสาทสั่งการการทำงานยังผิดปกติด้วย ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานผิดปกติไปด้วยนะคะ ส่งผลให้เท้าผิดรูป เท้าบิดเบี้ยวนะคะ และเนื้อบริเวณปุ่มกระดูกบางแห่งเนี่ยต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ เกิดเป็นแผลขึ้นมา เมื่อเป็นแผลนะคะ ก็จะลุกลามแล้วก็ทำให้รักษาหายยากค่ะ หายช้านะคะ และอาจมีการติดเชื้อซ้ำ และอาจร้ายแรงถึงขั้นตัดเท้าได้ค่ะสำหรับอันตรายของแผลเบาหวานนะคะ ก็จะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของแผลเรื้อรัง แผลรักษาหายยากนะคะ และถ้าไม่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย แผลก็จะยิ่งลุกลาม แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องแผลเน่าได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ จะทำให้ปลายประสาทเสื่อม แล้วก็มีปัญหาเท้าผิดรูปตามมาได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของคนไข้ค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องของแผลเบาหวานที่อักเสบแล้วก็ลุกลามไปมากแล้วนะคะ แต่หลังจากที่มารับการรักษาจากหมอด้วยการทานยาแล้วก็ทายาแล้วเนี่ย แผลก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แห้งแล้วก็สมานเป็นเนื้อเดียวกันภายในระยะเวลา สาม เดือนค่ะ คนไข้ดังกล่าวนะคะก็คือคุณลุงชุบค่ะ อายุ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งทนทุกข์จากโรคเบาหวานมานานนับ สิบ ปีค่ะ ในที่สุดนะคะก็เกิดปัญหาเรื่องแผลที่เท้า และแผลนั้นก็รักษาหายาก ลุกลามไปเป็นวงกว้างค่ะ และเริ่มมีการเน่าแล้วก็มีเนื้อตายตกเป็นแผลดำๆตามรูปนะคะ ซึ่งสาเหตุที่หมอได้พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเกิดจากปัญหาเรื่องของเส้นเลือดอักเสบและก็ตีบลงค่ะทำให้ระบบประสาทการรับรู้บริเวณนี้เนี่ยลดลงจนเกิดแผลขึ้นที่เท้าแล้วก็นิ้วเท้า นิ้วเท้าขาดเลือดไปเลี้ยงนะคะ จนเกิดแผลเน่าและเป็นแผลที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ และมีแผลลึกถึงกระดูกค่ะ หลังจากที่คุณลุงชุบนะคะ ได้มาขอคำปรึกษาแล้วก็รับการรักษาด้วยการทานยาแล้วก็ทายานะคะ เมื่อผ่านไป สิบสี่ วันค่ะ แผลเริ่มกลับมาแห้งขึ้นค่ะ สมานขึ้นนะคะ ไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น แผลดีขึ้นมากจนคนไข้และครอบครัวรู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะเกือบต้องโดนตัดเท้าจากการที่เป็นแผลเบาหวานและมีเนื้อเน่านะคะ ขยายเป็นวงกว้าง แต่หลังจากรับการรักษาที่หมอให้คำแนะนำแล้วก็ให้ยาไปทานแล้วก็ยาทานะคะ อย่างเคร่งครัดเนี่ย ปรากฏว่าภายใน สาม เดือนนะคะ เนื้อที่เท้าก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาจนเต็มแบบนี้นะคะ ตามรูปค่ะ และผลที่ตามมาจากการรับการรักษาโรคเบาหวานของคุณลุงชุบนะคะ ก็ช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติด้วยค่ะ แถมไขมันในเลือดของลุงชุบนะคะ ก็ลดลงค่ะ และก็ไม่ต้องทานยาไปตลอดชีวิตนะคะ นอกจากนี้นะคะ สุขภาพโดยรวมของลุงชุบเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นด้วยนะคะ โดยที่ลุงชุบเนี่ยสามารถที่จะทานอาหารที่อยากทานได้ เพียงทำตามคำแนะนำในการเลือกทานอาหาร และรับการรักษาด้วยยานะคะ จากหมออย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาไตพังจากภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือไม่ต้องโดนตัดเท้าจากแผลเน่าด้วยค่ะ หากท่านใดนะคะ มีปัญหาของแผลเบาหวาน และมีแผลลุกลาม แผลเริ่มเน่านะคะ และสนใจการดูแลรักษาตามแนวทางที่หมอได้ดูแลรักษาแผลเบาหวานให้กับลุงชุบจนหายนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ว่าสนใจนะคะ เพื่อขอคำปรึกษาและรับการรักษาจากหมอได้ค่ะ หวังว่าแนวทางการรักษาของหมอนะคะ จะสามารถช่วยคนไข้ที่เป็นแผลเบาหวาน และต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคนี้อยู่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ